หวัดดีครับผมหวัดดีครับ หวัดดีทุกทุกท่านนะครับหวัดดีพี่น้องทุกคนนะครับหวัดดี เอฟ ซี ทุกท่าน เณรอ๊อดมาแล้ววันนี้มาแล้ว วันเย็นๆก็เห็นหน้าเณรอ๊อดทุกวันเลยแต่เณรอ๊อดไม่ติดปากกินไรครับเออ วันนี้ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมาทำกับข้าวแกงกันรักหม้อทำรักทาแล้ว วันนี้วันหยุดกับวันหยุดวันอาทิตย์ ว่างๆพวกจะเช้าไปเดินลาดนัดได้วัตถุดิบมาแล้วพี่น้องมันในโคบเนี่ยตะเล่เนี่ย วันนี้คั่วรักทาแล้ว อยากรู้ไหมว่าอะไร ไอ้ยะ อ่า ปลาดุกลี่พี่น้อง หัวเท้าเท้าเติบเติบตอนแรกแต่ตัวเออ มันจะใบโยเออตอนแรกหัวเสียเออ แต่ตอนแรกนะเออ ปลาดุกลี่พี่น้องเออมันจะได้เดือนนะตอนแรกดีนะ เรียกตอนแรกตัวเดียวหน้าเต่าพบมันเออ อ่านานนานพบตัวเท้าเท้ามันนี่พี่น้องเออ นี่ได้ปลาดุกลี่ไม่ใช่หูเลื่อม <laughs> เดี๋ยวต้นเดี๋ยวว่าหูเลื่อมนะ ดุกเล่ครับดุกเล่นี่ครับห้ากินยาตัวเท่าๆมันเนียน ผมไปพบด้วยความบังเอิญดีครับไปร้านนัดอีไปเรื่อยอื่นนู้ ทำไปทำมาเธอกับข้าวอย่างอื่นแล้วตั้งแต่พอไปนี่นอนหลุมอยู่ พอขาวานนั่นๆมาน้องเออที่ว่าเอาจัดลาเลยสักตัว เออตัวตัวนี่หม้อเติบเลยครับเออท้องโลเรือเดี๋ยว ใจนึ่งกันพวกไหวคั่วพริกใจนึ่งกันพวกไหวแกงส้มนี่ยางตั้งสองอย่างเลยพี่น้อง แต่วันนี้ว่าจำเป็นต้องจัดคั่วพริกเลย ปลาดุกเลคั่วพริก ใส่ใบยี่หร่าครับเนี่ยลืมบอกไปเนี่ยใบยี่หร่าใบกูดเคยแล้วพริกไทยปลอมใส่ซอสนะใส่อ้อนั้น คั่วเป็ดวิ่งแม่เอ้ยแม่ได้น้ำชากันนะไอ้ยะ เอ้ยร้อยพี่น้องเอ้ยร้อยอ่ะ เอาเลยครับพี่น้องครับปลาทำเสร็จเรียบร้อย นี่ครับหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยเลยเลยเลยน่ากินไหม อ่าเนื้อไส้พริกพี่น้องเออทอดจริงๆตรงนี้ในหัวตั้งแต่หัวเดีย อืมเนื้อแต่แรกจริงๆเดีย ผมย้ายทะเลจะได้เห็นความรสครับ ปลาดุกเล่ซึ่งว่าไม่ได้มารสรสเป็นเป็นกับเนื้อมันทอดจริงอย่างเนื้อไส้พริกกับทะเล อ๋อทะเลถึงแต่แต่หัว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 เพือกมาเพือกมา อืม เนื้อได้แล้วให้เลยแล้ว อ่าวันนี้คั่วกับใบยี่หร่าไปดอกใส่ใบยี่หร่านี่ครับใบยี่หร่าใบกูดอย่างนี้แล้วใบราคั่วใบราเป็ดเป็ดร้อนๆหอมหอมร่อยพี่น้องเออแต่ที่คาดไม่ได้กันเนี่ย พริกไทยสดต้องใส่กันคนอื่นใส่ไม่ใส่ไม่รู้แต่นั้นท่านเนี่ยหนอกวนต้องใส่ครับผมว่าร่อยแกงเครื่องแรกกับพวกพวกเรียบร้อยแล้วเริ่มเคยเรียบร้อยแล้วเดียวอืม เครื่องแกงเนี่ยเนาะตะเลน่ากินไหม สี่ซอยหอมน่ากินร่อยไปยัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล่เลยครับตัวในการแกงว่าแกงปลาดุกใบยีราวันนี้ครับปลาดุกลีสุดยอดร่อย ตามไปเล่เลยน้ำเดือดเลยไป น้ำเดือดเลยพี่น้อง ได้เวลาใส่ เครื่องแกงครับ เราต้มเคยไปแล้วเนี่ยเนี่ยใส่ไปครับ ใส่ไป อ่าน้ำแกงเดือดได้ทีเลยครับนี่ผมปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องปรุงสั่งไล่ผมใส่เรียบร้อยแล้วแกงเดือดใส่ เนื้อปลาครับ เนื้อปลาใส่ก่อน อ้วอ้วอ้วไปเดี๋ยวนี่เลยกันเลยกินกินกันเลยเดียว ได้ตาเท้าลาวไปเดี๋ยวก็บอกไว้นิดนึง คั่วลูกลี่ไปเลย ให้แรงออกอันนี้ครับ อ่า ก็มาจุ่มน้ำนี่ครับซึ่งเอาความนิด แล้วครับ มาเดี๋ยวคอยมาเลยครับ อืมนี่ไงพี่น้องกันเล่แต่ เออเดือดปังคลังเลยตะเลยนะ ตะเลยชิ้นชิ้นน่ากินไหม น่ากินมากจังเลย ใช่ น่าร่อยพี่น้องเออบองบองกันเลย อืม ใช่ นานๆพี่น้องเออที่ไว้ได้ปลาปันนิมนักที่ไม่ใช่หวานอีได้บ่อยๆไม่ใช่อีได้ประจำ ผมไปลาดมากี่สิบรอบเลยครับผมมามาคอยได้ไหมแต่เลยดังนี่เนี่ยกินกินเดีย คั่วพริกร่อยๆพี่น้องเดี๋ยววันล่างได้แล้วแกงส้มดีก่อน ส้มนอกไม้ก็ได้ แกงส้มเราๆก็ได้ดีได้ส้มก็คัดน่ะร่อยครับ นี่แต่เลยแต่เลยเอือกคนเดียว เอาได้เวลาพี่น้องใส่ใบยี่หร่าครับนี่หอมหอมเลย ไม่ต้องใส่หมากพี่น้องเออ ใส่หมากมันมิ่นไอ้ผัดนี้ ตรงนี้กับใบกรูดก็ใส่ไปเลยนี่ครับใบกรูดฉีกไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับของแกงปลาเราไม่ต้องแกงนานนี่ครับ มันจะเนียมนัวสิหรอก ก็ไปจมน้ำไม่ต้องไปกวนไปทำไรมัน อ๋อยังคาดยางเลยพี่น้องเออยังคาดยางเลย ที่ผมบอกต้นไว้เดียวเลยครับ เนี่ยตอนนี้มัน ใส่อันนี้สักเดียวเลยครับยกเลยดิพริกไทยอ่อนครับ ใส่ลงไป เนี่ยอะไรกันน่ากินไหม ไอ้นี่ครับ เพื่อฮิตเดียวไปมันเถอะอืม แต่ชาติ เดี๋ยวก็ได้พอจมน้ำหมายถึงการปิดคว้าไปสักแป๊บหนึ่งนะครับปิดคว้าสักแป๊บหนึ่ง งานเฮ็ดได้พี่น้อง ต้มใส่ใบยี่หร่าใส่ใบกรูดใส่พริกใส่อ่อนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ดูประมาณนี้ครับเออ เดี๋ยวผมมีปิดกล้วยนะ อ่า ทุกแล้วปลาทุกแล้วครับ เราไม่จะต้องเคี่ยวนานไม่ต้องเคี่ยวนานครับเออ ครับ เอามาถ้ากินต้องกินเอา อืมราดข้าวไปน้องร้อนๆในแรงก็ นี่เอือกเอือกเอือก ใช่ ความโรยนี่วัวอืมต้องเลยนะกินกินอันนั้น มีแรงได้อืมนี่อ่ะ ราดข้าวร้อนๆกินกันปุ่งปลิ้นแล้ววันนี้ เรียบร้อยเสร็จปีที่ ปลาดุกแกงใบยี่หร่านะครับ ครัวเณรอ๊อดวันนี้ อ่านี่นะครับ แกงคั่วปลาดุกใส่ใบยี่หร่านะครับเป็นปลาดุกเล่นะครับ อ่าวันนี้เณรอ๊อดจัดมานึ่งตานะครับจัดมานึ่งตาปลาดุกเล่นานๆได้ตัวใหญ่ๆสักทีพี่น้องเออนะครับวันนี้คั่วพริกใส่ใบยี่หร่า อ่าเอาเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทุกคนที่อยู่แค่อยากชิมฝีมือเณรอ๊อดก็เชิญครับ เอาพี่น้องครับผมก็ขอปิดคลิปไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีทำได้ลงผมมีทำอะไรกันแล้วว่ากันติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเณรอ๊อดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ